ติขึ้นติ ฮะ อีเตี้ย ฮะ อีลิ้นยาว หีขึ้นแต่เช้าเลยบ่ หีขึ้นแต่เช้าเลยบ่ โอ้ เข้าไปเบิ่งมันหลายๆ เด้อทุกคน สิได้มีเงินยาใส่แหน่ เห็นบ่ สันดานมัน คือแม่มันว่าอีหลี แม่มันก็ว่าอีนี่สันดานบ่ สิบอกให้ มักซื้อผู้ชายมาซี้ แม่มันว่า จำคำนี้ได้บ่ โดยนิสัยมันบ่ โอ้ย คันเมามาหั่นบ่ แล่นหาซี้อย่างเดียว หีขึ้นดึกๆ พุ้นตั๊ว ว่าซั่นว่า แม่มันว่า ซี้มาแหน่กะพุ้น ท้องมาแล้ว มาให้แม่จกออกให้พุ้นน่ะ มาให้แม่ขาดอันซอย ว่า ก็ผู้ใดนี่เวรกรรมนี่ล่ะ มีเงินแหน่ก็ไปซื้อผู้ชายมาซี้ ว่าซั่น ก็แม่มันเป็นคนเว้า ผู้ใดจำได้แหน่คำนี่ เห็นบ่ ธาตุแท้มันก็ส่องออกมา ส่องออกมา ไปเบิ่งให้มันหลายๆ แหน่ พอให้มีเงินไปไถ่ทองแหน่ทุกคน แค่ผัวหนีนะเนี่ย ผัวหนีเองเด้น่ะ ผัวหนีเองเด้ เก็บเสื้อผ้าหนีเอง โอ้ย เขายังหนุ่มยังน้อยเนาะ เขาก็หาหม่องไปได้เยอะแยะแล้ว แล้วมึงเขานอนขาขึ้นห้างคุยกับผู้สาวทุกมื้อทุกมื้อพุ้นแล้วหั่นน่ะ มันหาได้อยู่แล้วแหละ เอ้ย มันหาได้อยู่แล้ว คนสิเลี้ยงมันนั่นน่ะ เยอะแยะ <laughs> เขาเก็บเสื้อผ้าหนีบัดนี้นี่ บ่มีหม่องตอกบ่ ข้างบ้าน ข้างบ้าน ให้ข้างบ้านตอกให้ ข้างบ้านว่างอยู่นั่นน่ะ <laughs> เอ้ย เป็นได ฮะ เป็นได สาปแช่งกัน สาปแช่งคน แถมยังอันรถอันเยี่ยวลงหม่องที่กับของสาปแช่งคน มันก็เข้าพวกสูเบิด มันอยู่อ้อมแอ้มอยู่ในอันหม่องสูอันพักสูนอน หม่องสูอยู่ หม่องสูเซานั่น เฮ้ย เป็นได กรรมนั่นมันบ่ต้องชาติหน้า มันชาตินี้แหละ แล้วก็เร็วพร้อม ไวกว่า 5G อีกพุ้นกรรมน่ะ หลาย ไปก่อน ไปเบิ่งแหน่เด้อ ไปเบิ่งให้มันแหน่ พอมันได้เงิน มันบอกว่าไปกดไลค์กดแชร์ซอยมันแหน่ มันได้เงินพอคนเข้าไปเบิ่งว่าซั่นว่า แล้วบ่คิดบ่ เขาเข้าไปเบิ่งน่ะ เขากดหยุดไว้ แล้วเขาก็ไปอ่านคอมเมนต์ มันม่วนดี